น้ำมะพร้าวเนี่ยดีหรือไม่ดีคะ เห็นหมอชอบพูดกันว่าแก้ปัญหาวัยทองได้ค่ะ
โอเค ในน้ำมะพร้าวนี่นะครับจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีกรดไขมันนะครับไขมันบางตัวเนี่ยจะมีรูปลักษณะที่คล้ายกับเอสโตรเจนของผู้หญิงครับเราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนนะครับก็คือว่ามันไปจับกับเอสโตรเจน receptor ในเพศหญิงได้นะครับซึ่งส่งผลทำให้กระตุ้นนะครับลักษณะของผลลัพธ์ของฮอร์โมนเพศหญิงนะครับอย่างเช่นลดอาการวัยทอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว น้ำมะพร้าวเองสารเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงโดยตรงเพียงแต่ว่ามันไปจับกันได้นะครับน้ำมะพร้าวแก่เนี่ยนะครับคือมะพร้าวห้าวเอาไปขายสวนนะครับไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับน้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยมีงานศึกษาที่พบว่านอกจากลดอาการวัยทองแล้ว ยังมีประโยชน์ในเรื่องของสมอง กระดูก แล้วก็ความดัน แล้วก็เรื่องหัวใจและหลอดเลือด ในความเป็นจริงแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องสมองกระดูก แล้วก็เรื่องของป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ตัวน้ำมะพร้าวเองเนี่ยมีความเป็นเอสโตรเจนที่ค่อนข้างต่ำไม่น่าจะมีบทบาทเหล่านั้น แต่น้ำมะพร้าวอ่อนมีการศึกษาที่พบว่าอาจจะได้ผลดีกับความดันกับเรื่องของกระดูกนะครับและในเรื่องของการปกป้องสมองด้วยครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับที่มีอยู่ตามธรรมชาติก็สามารถที่จะให้ผลนะครับที่ดีต่อร่างกายในราคาที่ไม่แพงเลยครับ